สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมู่เพื่อนเบิร์ตสุขุสุพนเนาะมื่อนี้กลับมาพ่อครับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเลยมาพ่อครับบ่าจันเมื่อนี้เนาะบ่าจันอยู่ที่บ้านลงมาแง้วพี่น้องเลยก็คือบ่าจันสิมาอัปเดตเพื่อนสาวกล้วยให้เบึ้งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนสาวกล้วยเพิ่นไปฮอดใส่แล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวบ่าาจันกับบริมาบึ้งแรดุดุนเนาะบริมาเห็นเพื่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวมาเมื่อนี้กับบ่าจันมีโอกาสผ่านมา กาสีพาพี่พาน้องแวะชมเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเอิดเพิ่นอ่าไปฮ็ดใสแล้วว่าซั่นเนาะโดยกาสีลมๆนาวๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะเนาะลมแฮงอ่าเสียงลมอาจสิเข้ากล้องเด้อพี่น้องเนาะโดยจังได๋กะขอโทษขอภัยนําพี่น้องเนาะโดยสว่าจมาคนเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่กตอนนี้ก่จก็อยู่หน้าเฮือนของสาวกล้วยพอดีเนาะปพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนํากันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะอันนี้โดย โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันทร์ก็ได้มาอ่อน,นาเรือนของสาวกล้วยเป็นเป็นทีหิมห้อยแล้วพี่นอนะ้องเนาะอตัวเรือนซานเป็นกันแล้วแล้วพี่น้องเลยนี่หลังบัาใหญ่เนาะโอเ้เทพื้นอย่างดีเลยพี่น้องเลยจามุ่งหลังคาเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้ยังจะสาบพี่นะ้องครับเอาประตูหน้าต่างยังใส่กะทิว่าเป็นทีเิ้วห้หอยวันนะี้เนาะโอ้หลังบัาใหญ่เนีนนาะพี่น้องเลย เนออี่โอ้เป็นทั้งนอกคนสาบแล้วพี่น้องเลยอันี้นะเนาะตัวยังแต่ข้างในยังท่านได้สาบนะเนาะหลังใหญ่หลังกว้างงามพี่น้องเลยเนเ้นหน้านะเไปพี่น้องเข้าไปออกราบสบายดีอันสับปะรดสักปันพี่น้องเลยเป็นเห็ดยังยู่อันนี้เนาะเออ สบายดีล่ะสบายดีเอ้เมย์ปไปใซ่บอกเมย์เด้เอโอ้เตือน็นกับพี่น้องเลยเพิ่งสร้างกับโบเห็นมือหนีเนาะแต่ว่าสร้างไม่ได้มากบอกเลยว่าจังใดมันเห็ดแข่งอยูอ่ดีสบายดีเด้อ อ๋อปลูกพักอีกแล้วนี่เนาะอือเด็ดเห็นนานพักใหม่อีกแล้วนี่เนาะเอานี่ยมากั้นไว้บบันีิเนาะอืมมาจะใส่นะเมื่อกี้นี่มาแต่ตัดอ้อย <c oughs> มาบ่เห็นไผรโดนว่าสิเมื่อแล้วเมื่อกี้นี่<อ>มาแต่ตัดอ้อยเลยมาสิสับเครื่องโดยไ,ไอ้แต่ว่าไอ้เป็นเงี้ยันดามาบ่โอ้ได้จกักรมัดมื้อนี้น่าจะได้อ้อยร้อยนึง <c oughs> เธอเอาเข้าเอาน้ำไปกินนี่คุนเลยบ<อ>่ปกติเราขำตรงนี้โอ,อไปพากันไปจักมือแล้วนี่ลายมือเลยโอ,อส้สีหาหมื่นเลยเพราะว่ามันมีช่วงยุดช่วงไปเออคือได้ยินกกว่าสาวกล้วยไปขายสินขายเสืออ่อนั่น <c oughs> บอสด้วยยุดแล้วบ่เป็นที่ได้ขายขายดีอยู่บ่สสินะช่วงนี้น้องยังบอมีเงินพื้นนะเพราะว่าเก็บเงินมันก็พอได้อยู่แต่ว่าขายเนี่ยเนาะ เดี๋ยมีเงินขึ้่ในซื้อเนาะแต่เสือผาเพี่น้องเอามาเอขายพออกกครอยู่ตลาดซีโนคบอก้ะขายได้แต่มันบุ้แล้วตัวเข้าไปเข้าาเมืองน้ำมันไปอีกเนาะคาตลาดคาไปว่างเกงเพิ่เก็บน้ำมันเก่งเลยเออเออออันเทียราาพเนาะโอ้โยเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อคิดปลูกพักไม่นี่พี่น้องเลย

มารุ่นมาชมเบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งไว้พี่น้องเพิ่นเอาไปเบิ่งเห็ดสาวกล้วยให้แน่เพเป็นจังได๋เอ้ยมันยังบ่ทันออกก็ได้โอ้โอออกแล้วนี่เนาะรอบนี้มันจะอยากเบิดแล้วเพราะว่ามันต้องออกยามเช้าเออนพี่น้องเอ้โอ้มันหลายดีบดนี้เนาะอืแต่ว่าอันคเข้าไปนี่บ่เป็นหยังบ่นี่บ่เป็นหยังเย็นว่าเย็นว่า อันเดามัน,บอ,นมอบออกมายังเนี่ยเป็นดอกแรพี่น้องเนาะอมเดินเนีให้หนาพ,พี่น้อันนี้อเยัปีบันนี้อันนี้อันเท่าไรนะอัน,นยอยู่นี่อ,อันแขนไว้นี่นับได้นับอยู่บ่นน่ดูัพี่ะอจะออกแล้วันนี้เนาะ<ด> นิก็ขายเห็ดเนี่ยเห็ดหลายอย่างหลายเนี่ยเทตั้งขายเสือผ่าเห็ดเห็ดเห็ดอ้าวนังน้อยคนจนยังนะอันนี้อันนี้อ๋อนี่มาให้ขนมขนมขนมนุ่มมาผักน้องน้อยคนเก้าววลา อโอเคพี่น้องเดี๋ยวเ,าาเฮ้าผ้ากันเลาะสมเบืองเฮือนเพิ่นสะก่อนเนาะโอ้โยโดยโยโอ้ข้างนอกเพิ่นเนาา่าสาบแล้วเนาะแต่ยังแต่ข้างในยังมาทัานสาบพ,พี่น้องเลยยังม่ทันเงินมาโบกเนาะข็าเอื้นเจ้าโอ,โอ้โดยโดยหน,น,นังบใหไงนี่เด้หลังคาเพิ่นก็แล้วเป็นทีห่ห้อย e แล้วเนาะแต่ว่าวาจัน์กาบริมาแต้ดุนได้ดพี่น้องเลยแต่ว่า,าตั้งแต่หลังคาเพิ่นยังมาทัานได้เห็ดเนาะมาตอนนี้ มาตอนนี้แล้วเรียบร้อยสมบูรณ์ไปเลยพี่น้องเลยโอ้เลยไงเห็นนาข้าวกีดีเนาะโดยเล็ดแล้วแล้ว,วพี่น้องเลยถือว่ายังขั้นตอนอหน้าต่างเนาะใบหน้าต่างใส่แล้วก็บใบประตูใส่นี่ก็ถือว่า,อ,าอยู่ไล่แล้วพี่น้องเลยนอกบา้านนีเออน,นี่กับเพชรไก่พันเต็มพอก โดยนี่พักหญ้าเพิ่นก็กําลังปลูกไม้พี่น้องเอ้ยเอาได้ๆๆไปเดี๋ยวเขาเบิ่งสมภายในบ้านเพิ่นนํากันอันนี้ห้องนึงพี่น้องเอยเออห้องบักหญนี่ก็เนาะเจ้าาโบกพี่น้องเอ้ยนีก็เป็นอีกห้องนึงน่เนาะ น้ำเราเอามบให้แบบเรียบง่ายแต่ว okay. ่าเน้นนะเนาะเราใบหน้าต่างเพันเพชรสามใบเลี้ยงให้องใบใหญ่เลยเนาะบานใหญ่ดีใจน้ำสัล้วยละลายพี่น้องเราแต่ว่าเพิ่นก็ได้เพื่อนได้ซ้านเป็นของตัวเองแล้วเนาะอันนี้จะเป็นมอนมอนงดินข้างนอกอย่างนีรเนาะอืม แต่ว่าเฮือนก็ยังบ่ทันแล้วสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยโดยเฮนค้ำก็เบิดแล้วเพิ่นว่าเนาะโอ้ยอันนี้ก็เป็นภยนอืมบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะพอดีงามพี่น้องเฮือนซ่ํานีคักๆๆเอวยบ่ได้เลยอ้าย อันดินว่าเเป็นของดินเพื่อนเออเด้อเด้อมันเป็นสร้างมันคือสมอยสมิงแ่ามือนี่บริอบณเห็นมากัเยเออเนอยงยังจ้างคนอยู่ต่ออยู่เนาะเขาแบบเป็นเล้ยมาเลยเนาะ สาบข้างในแล้วก็แล้วเด้ออ๋อคือว่าขั้นตอนที่ว่าจ้างเพิ่นตอนนี้นี่คือสาบข้างนอกข้างในเนาะอันนี้เพิ่นจะสาบข้างนอกแล้วแล้วเนาะโอแต่ว่าอันใบประตูนี่อันไปสั่งแล้วบ่นี่ยังบ่ส้งมาแล้วแต่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเออลยว่าหลายบด้เนี่เนาะโเพราะว่าเน3ใบเเด้ออเ ว่ามาเมื่อก่อนยังบ่ทันแล้วเนาะดังราคามามื้อนั้นก็พอแต่อ้ายสากล้วยเพิ่นบ่อยู่มื้อนั้นกบเนยัไนี่เออว่าเห็นเห็นว่าเมียบ่จันดอกนบอกมื้อนั้นคือสาวกล้วยซ้ําเพิ่นอยู่ตลาดเพิ่นแม่นอยู่เนาะไปขายเสื้อไปขายซิ่นพี่น้องนี่ไขายซิ่นม่ินธรรมดานี่เนาะินงงานล่ะเลย ไปก็ไปไม่อันอันหมูบ่ก็ไปอันโอ้โหเอ็นดีอ่ะไ่เคยด้วเหอ๋ออ๋อจาไอ้ขายสิ่งเนาะมันก็พอได้อยู่แต่ว่าห้องหมูมีทึนมี่ึนเนาะทึนเ้าสิไปทำมามันก็ต้องใส่ทึนพี่น้องเนยเนยเนยไปก็ต้องเสียค่าที่อีกเนาะโอ้สาวพันเแต่ละรอบพี่น้อง ไม่ต้องคานเมือกน้ำมันไปอีกเนาะมาขามือหน่ะหาลูกท่านอืมขาน้ำมันหลอดนี่แต่ขายแต่ตลาดเดียวนั่นบอกดีว่าตลาดนัดอะไรยังก็ไปไปเลาะน้ำบ้านคนนี่อืมไปหาเลาะตามหมู่บ้านน้ำเนาะดูโอ้ดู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 อันนี้ว่ารถรถจักรนี่ว่าคนขี่ไปกันดูโอ้ยอูรถจักรคนกับห้างเนียเนาะอืมดูดูมาเลยยินเอาซ้อนอยู่เมื่อกี้นี่บโเห็นไผ่ แค่เพิ่นไปตัดอ้อยเนาะโดยตัดอ้อยและกินข้าวอยู่โดยปะเฮือนไว้พี่น้องครับประมาณชาหมูเลยสิเมื่อสักเครื่องเลยนึ่งข้าวนึ่งน้าบหมือนเนาะเออได้ยังกินแดงมื้อนี้มี่ยังกินยังไม่ทันยังไ่ทันทูอ่ะทีกินยังถ้าได้เงินตัดอ้อยกุลเล่เออโดยโดยเพิ่นตัดอ้อยแต่ละมือนี่ก็เพิ่อนอันบ่จ่ายเป็นมือเลยบอก จ่ายเป็นมือเพราะว่าเฮาก็ต้องใช้จ่ายแต่ละมือโดยเพราะว่าคามาได้เฮาก็เบิกมาเลยเนาะโอ้แบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไปนี่ขายไปจักเทื่อแล้วเฮ็ดขายออกนําอยู่บะมือละสี่ห้าโลเออไม่ได้กินบ่ะไมด้กินเองมากินอยู่จิ้มพัดกินเนาะพัดหนึ่งเอาะหนึ่งกำแจ้าพี่น้องแซ่บอยู่เพราะเคยซื้ออันหนึ่งยิน จำเกลี่วแทบอยู่ได้ไม่หนาไอสิมาไอโทรบอกโอโดยม่นเป็นยังดอกเนาะชาวไม่นี้มันน้องเ็บแต่เศร้านอนบุบอ้ายสิมามันกลับมาได้ลายไปไหนเนาะประมาณก็พอได้อยู่ไอมากแต่อขาจะแก้ให้ได้อยู่เลนื่ยเหนื่แคนมันได้แค่นีมันได้กินดเนาะให้อนเนื่อยเนาะหนาวเนาะหนาวลมซัก ปลูกพักกับบุญบหยางงามได้ค่ะมันลมแบบน,นี้โดยมีิพุนนี่ยังใส่เมล็ดเออาหนีโมริพุนยังใส่เออเยวพอก่แก่กล้วยเพิ่นกับโบอคอยอยู่เฮือนเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนผู้เดียวเลย่านพี่น้องเอกคนกับบุโมนั่นเนาะมาเลิกอะจากไผาจากยาอะไรสิมาไปกับไอพิ่นแค่นีเ้เนาะ คนบอดีแหลายนะกินเหล้ากินยากต่ยากเลยดูหนึ่งวันมาเชื่อเนยกลับมายืนหมู่เยี่ยวกับแจวหันเลยแต่เขาเดาไหลเลยมายืนด่าในหน้าเฮือนนีมาคืนโดยแต่ว่เหมืนก็อยู่น้ำอืออืออือโอ้ยเนาะแต่พี่น้องเลยโดูสอง สองผูเมียไปได้น่มือได้ได้เท่าไรบอกขอโทษเด้อขอถามเนี่ยได้หน่มือได้ยูอเด็ดสิบพันเจ็ดพันเอออันสองคนบอนมองเถิอก็ได้หาอิบห้าพันเดยเดมัดมัดนึงเท่าไรนะคนตัดสี่อยมัดได้สี่รอยเนาะโอ้คนกองพ่วงเลยมัดห้าร้อยเจ้าได้ยูมือล้วสองร้ยสาอยเนี่เนาะอะไรเพิ่งแด้ก็มือละสองรอย ไในยูใั่สองผู้เมียอีกกว่าก็แล้วกันเป็นเวรหนูกินเออไม่นช่เพระมันหนาวไปสี่ข่ายอยู่เนาะเรัโบมีผ้าหน้านอกโบจีบมาผ้าฮะอืักผ้ามันเก่าแลยมันออพันบอกหักเนาะบอกเขาเดียว้ามมันหักบอันเวลาตัดอ้อยตัดยางก็นั่งน้อยเพิ่นไปอยู่ทางไร่เสีอยู่หันแล้วบอกนั่งแถวอ้อยเออว่าแล้วเนาะนแนง่อนว่าแล้วเนาะกอนคำโบนั่น ใช่แหละเออแต่ว่างเงีいい้ยมันนี่มันหนาวอยู่สองสามมือผ่านมาเออเป็นมากระไปได้ช่งมือเพิ่อนช่วงมืดมิแต่นอกไปผู้เดียวโอ้โหราะว่าผมมีผู้อยู่เพื่อนอืมเพิ่นต้องเบิ่งสร้างนะเนาะด้วยอือเพิ่อนนำในค่ะแมนเนี่ยใช่โอ้โหเนาะอันนี้ก็ถือว่าสาบข้างในนี่ก็ถือว่าอันอันจ้างสร้างคนนี้ถือว่าเรียบร้อยบัดนี้เนาะเสื้อทาฮ็ดต่อก็คือ ว่ากันไหมบนี้บอเรื่องคาสรอย่างเนาะพ่นงมีเง oh, no. yeah. ินาเออเออใส่นีก for. ันโอ้เนาะเฮือนกับู้ดีงามพี่น้องกันอเอว้พาเ็ดานเป็นยีเรื่องอพอคุยกันอยู่บอกเนว่พอนมีลูกมีครอบครัวลไาเงินแต่งมียบอได้เป็นอมีเอเออ โดยชุดแด้วเนาะอล้วกันความสุขของเพิ่นนงเพิ่นที่มากให้เพิ่นมามีโอกาสี่ด้สัมถามมืองเพิ่นกับเพิ่นก็อยากได้ดูเมียเป็นครอบเป็นครัวเพราะฉันเนาะเพิ่นเนาะขามากัรนะบนี่กันวิปุสงอ๋อๆโดโดยโดยความุขยันสุดเลยนั่นเก่งใจนี่เยเอ เพิ่นก็อายเนาะว่าได้ก็เนาะอืมนึกว่าเพิ่นเพิ่นสร้างครอบครัวได้ยังอยู่เนาะยังอืมอันเราจักปีนะยังว่ายังอยากได้ครอบได้ครัวอยู่เพิ่นก็ก็40โอ้โดยประมาณยังบ่เ่าดอกซั่นเนาะโยพอแล้วซ่ีน้ก็ยังบ่อยากให้เพิ่นเอาเพราะว่าเพิ่นยังบ่มีหยังให้อืมๆมีเนมีซานอยู่ย เน,ะนาะก็ได้ว่ากับนี่วางแผนในว่า,วาวม,านม,มันเผื่อชาวบ้านเมืองไทยดีดกบบซิมืหอไปแหล่งหินดัดประชาชนลือ๋อเออมีมีอีกสี่คนหนึ่งเนาะถามมาอยู่ว่าสันถามอ่าเพื่นวัยแบบเคสที่ว่าเสือ้อส,ส,ส,สายเสื้ออันสายเลือดไทยนี่นะเพื่นว่าผักถามในเด้อเพื่นว่าผักถามความรู้สึกนน่วาัเนาะว่า ถ้าเห็ดบัตรประชาชนไทยได้นี่อยากอยากไปเป็นคนไทยอยู่บ่เพิ่นว่านะมันอยากถามมึงก็ะะคืออยากไปอยู่ถ <c oughs> ้าหากว่าพ่อ,อ,าอ,อีม่นาะกับมามีไทยเนาะมีแต่แต่คลัวแต่ท่าแม่นว่าพ่อคนมีครอบครัวใหม่เนาะก็ตัดสินใจว่าสิไป,ปยอยู่ทางนั้นนะเพือ่อหาเงินหาคำสั่งตัวเองได้ถูกไหมมันเถียงอยู่ขึ้นแหละแต่เรื่องบ่เนี่ยโบแน่มันยังบ่หู้ต้นไปมัน ค่ะเบิ่งแต่พ่อน้องก็ยังห่วงพ่ออยู่เด้อเพิ่นก็ยังบ่ได้เป็นครอบเป็นคัวเนาะบ่ได้ก็อยู่ําพังิบืนหาเงินเพื่อพ่อในซื้อข้าวกินเพื่อครอบครัวนะเถือว่าก้วยก็เก่งด้พี่น้องเนาะถือว่าเก่งเก่งพอสมควรเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยัง้ก็ขายาขายนั่นพี่น้องขายเสื้อขายแพแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าอีกโอ้ถือว่า เก่งเลยพี่น้องเลยแต่ว่ามีเอฟซีพันกระผากมาทำมาย่องอยู่พี่น้องเลยย่องว่าโอ้ยเนาะสายเลือดสายเลือดไทยวะเช่นเป็นเห็นเลยพันปื้มดีใจที่ขยันนะนะเพิ่นผากมาโอ้ยมาไปสมเพิ่นเด้อไปนั่นแน่เพิ่นไม่ได้มาแต่หึงเลยมาเมื่อนั่งกับพ่อแต่อ้ายเพิ่นกับน้องน้อยเพิ่นวอยู่ไปขายเครื่องไปขายเครื่อง บริไปเลยไลาเมื่อแล่น no. ่องกับมีแต่ไปตัดอ้อยเราเหนื่อยกัไปหลับจ้างหลับบ่ายไปเรื่อยๆเออกบบมีคนอันถามมาอยู่เนาะว่าสาบกล้วยเอาอยากเอาน่องอีกยี่ว่อหรือว่ายังไงเพื่อนว่าน่องยังบริว่ามึงบริคิดเนาะเพราะว่าทางยังบ่มีคือตัดตัวยังบ่มีอย่างนี้เลยอันนี้ผู้เดียวนี่ก็พอเลยเนาะคือว่าอยากสมบูรณ์แน่พี่น้องเลยเลี้ยงจำนี่กันเนาะ อืมโอเคแหละตางคนแหละแต่แต่บางคนก็บอกให้เอาแต่น้องกับยังบุกจุดนั่เรื่องนี้ยังบุกเด้อเด้อเด้เด้อ๋อนี่ก่อนเนาะสั่งละพื้นฐานไว้ก่อนพี่น้องเลยสั่งอ่าพื้นฐานครอบครัวไปสักก่อนมีเวียงมีงานเป็นรักเป็นแนงอีกสักก่อนเนาะยังมีทางแก้ทางยังมีทางที่ต้องการยังอยากให้พ่อสบายยังยังจงหาเพื่อพ่ออีกบมเมนเทถั่ตู้น้องคนเดียวอีกอืมก็เคยอยากให้พ่อนั่นอีกเนาะอะไรกันเนาะอยู่ พันธุ์พอเอื้อได้น่องแบบเฮ็ดให้พ่อตัวเองมีรักมีแรงมีเงินมีญาติแบบมีครอบครัวสมบูรณ์แหละคือว่าน่องแบบแต่งสีวางแผนกันใหม่โอ้พี่น้องเนาะก็โอเคแหละสนิทกัมีแต่หาเงินหาคำส่งให้พ่อแน่น่องกันเลยไม่มากอะต้องเถื่อกับพ่อกินแน่ยวกัพ่อแน่ส่งให้พ่อเหนี่ยว เนาะนี่ก็ถือว่าเก่งหลาย้พี่น้องเ้ัก้อยนําียงก็เฮ็ดเบิดทุกอย่างเลยนี่เนาะโอ้เลี้ยงไก่เลี้ยงกาอ่าดีใจนําเด้อพี่น้องเยถือว่าเพิ่นก็พยักันแขงดีเอาทุกอย่างเลยเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วเนาะโอ้ยยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยยังสิเฮ็ดอันนั้นอีกไปอีกบ่ทางหน้าเพิ่นบ่บ่ัสิเฮ็ดอันใดยังเขาเอิ้นพนักบ่ ให้ดูกติ่งอ้อมมันนะโอ้เอ้ชิปลอยไปชิ้เลยป่อโอ้ยันว่าฟกยันเาเอาขึ้นเอาจงไว้แต่ห้องนั่นเอ็ดขึ้นมาเนาะเอ่อจะเฮ็ดค่อยค่อยเฮ็ดไปที่ี่ยางก่อนเนะที่ได้พี่น้องเลยกะถือว่าซัมนี่กะโอ้ยถือว่าคักแล้วพี่น้องดังมากไง อโอเคเสนอยังไรกาสู้ๆพี่น้องเลยกาเพื่นอนก็เห็ดลาย่างลายแนวอยู่เนาะกาเพื่อควมนี่เห็ะพี่น้องเลยอยู่รอดอกาถือว่าเดียกเพื่อนเดาซานเด้กาถือว่าใครอยู่รอกวันนี้เนาะเออถือว่ามีบนลชนบนเศร้าเลยกาหาแต่ละมือแต่ละวันการพ่อได้อยู่ได้กินกับพ่อวันนี<ด>้เนาะกาได้ใส่เล็กๆนน้อยอกาถือว่าโอ้ยอดีขึ้นมาหลายพอสมควรเนาะสำนึกกัน แล้วตัดอ้อยบดบดอ้อยนี่ก็จี๊ยบีเฮ็ดยังบบบนี้เนาะนี่บ้านเท่านั้นนี่จะพวกมันจะลำนาพวแลี้แบบนี้เนาะดก้าพวแลี้แบบนี้อ่ปลูกพักปลูกหญ้ากินข้าวโบราณซื้อได้ยังนี่ก็พ่อแหละเนาะเลี้ยงไก่เลี้ยงกาเพื่อนนี่แหละพี่น้องเราไปลูกเห็ดไงเลยแต่ตัวมันเยอะดโดูดูอ่าโอเคสันน้อเดี๋ยวมุนี่กะปัจจัน์กะซีมาอัปเดตให้พี่น้อง เบิ้งชีวิตสาวกล้วยสามีก่อนเนาะเดี๋ยวเพื่อแหละวอันแบบมีโอกาสวันหน้าเพื่อแล้วซมาดินน้ำพิ่งไม่อีกพี่น้องเลยถือว่าเฮ็ดกะงามแล้วได้กินได้ขายแล้วบางส่วนเนาะถือว่าเก่งแล้วถือว่าผ่านได้เนาะอันสุดถือว่าถือว่าเวันยันว่ออกเนาะถือว่าเฮ็ดถือสูตรแล้วแต่ถือว่าออกหักอยู่อโอเคเนาะลากันเด้อบัดนี้เด้อ เดิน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 อ่าสู่สู่พี่น้องกระ่าพวเพิ่นเนาะยัเพันมาไอพานกะคูดอะไรพันมาเนาะสีหเนะเดินเดินเดก็ไปกินท่านนึงเข่าหนึ่งน้ำถ่านาดิเนาะอ้าวโอเคสบายกันเนาะสบายดีสบายดีล่ะโอเคชบพี่น้องเนาะเอากระมาอัปเดตบ้านเสากล้วยให้พี่พี่น้องเบิรอีกรอบนึงพี่น้องเย เพิ่นกัแล้วไปลายแล้วเนาะเฮือนเพิ่นกัเนาะหลังคากับเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเลยตัวสาบข้างนอกกะแล้วแล้วเนาะสาบข้างนอกโบกข้างในยังแต่ข้างในพี่น้องเลยบานนี้กับใส่ประตูใส่ใบหน้าต่างใบประตูนี่ก็ถือว่าอยู่ได้แล้วพี่น้องเลยเนาะคอยเห็ดไปที่เล็กที่น้อยเพว่ายังแสกล้วยเพิ่นกับข้นฮอนกับโบมีพี่น้องเลยเนาะ เมกะหาใช่ไหมตัดอ้อยแตนละมือโอซันเนาะขายเฮ็ดพอได้าทางทางชีวิตไปแตนละมือแตละวันพี่น้องเลยปลูกพักปลูกง,งาแล้วมันนี่แหละเพิ่นกับโอ้บริยูแล,ล้วล่ะอะไรพี่น้องเลยอือเจ้าถือว่าคนขยันพอสมควรขายสินขายเสื้อน้ำน้ำตลงตล,งตลาดเนาะอือก็เพื่อนนี่แหละพี่น้องเลยเพื่อกับเอ่อถือว่า ดึงเพิ่นขึ้นมารับหนึ่งแล้วเพิ่นกับวไรวไรพอเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ดีตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องเลยบมยอมบมยอมจมอีกครับวงเก่าเนาะถือว่าโอ้ยอันไลยพี่น้องเลยครับอ่าโอเคสโนมันี่กับวจันกับซีมาอัปเดตชีวิตสาวกล้วยอ่าซัมมี่ก่อนพี่น้องเลยเนาะถือว่าเพิ่นกับโอ้ยไปได้ไกลพอสมควรแล้วพี่น้องเลยเนาะอ่าโอเคสลาบมนี่กับเนาะ โอเคพี่น oh, okay. ้องเลยสำหรับเมื kind of ่อนี้วาจันก็ต้องกล่าวลาก่อนแล้วพี่น้องเนาะอันนี้เละเป็นเพื่อนเป็นทานของสาวกล้วยเพื่อนพี่น้องเลยถือว่าหลังบ้าไงเนาะถือว่ายังบ่ทันแล้วสมบูรณ์เทือพี่น้องเลยถือว่าซํานี่ก็โอ้ถือว่าได้อ่มารับหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะถือว่าเป็นรูปเป็นลางเป็นเพื่อนที่หิมห้อยแล้วเนาะแต่ว่าสร้างเพื่อนกับบมาพี่น้องเลยเพื่อนเมือนี้กับเนาะว่าสันเอมือยุดมือมาอ่านี่แหละพี่น้องเลย เดากภาษาสร้างบ้านเฮาเนาะก็โอเคพี่น้องเลยสำหรับมื้อนี้ว่าจันทร์ก็มาอัปเดตพี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนํากันเนาะสาวกล้วยเพิ่นก็หาสิมาแต่ตัดอ้อยพี่น้องมาหนึงเข้าหนึงน้ําอ่าถ้าหัวเพิ่นเนาะถือว่าอ้อยก็ตัดอีกจัก2-3มื้อก็เบิดแล้วว่าซั่นเนาะถือว่าต่อไปก็จักสิเซียนยางบารีพี่น้องเลย โอเคสำหรับเมื่อนี้กว่าจันทร์กสิขอกก้าวลาก่อนดาวพี่น้องเนาะไว้เจอกันมือน้อนาเด้อสำหรับเมื่อนี้กว่าจันทร์สิขอกก่าขค้ามาสบายดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเบิดสุขนนุสุขคนที่เข้ามาติดตามผับส้มเด้อี่าไปก่อนแล้วมื่อนี้เนาะสำหรับเมื่อนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบายบาย